สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีสิงห์ในปี 2568 กันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Pentacles นะครับ หรือว่าไพ่ของ 8 เหรียญ ทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีสิงห์ในช่วงของปี 2568 ก่อนเลยว่าในปีนี้เนี่ยเรื่องอะไรที่มันโดดเด่นบ้างเช่นภาพของปัญหาและอุปสรรคที่ชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยเหมือนกับต้องพยายามแบบในเรื่องของการงาน มีเรื่องของความรู้สึกที่มันเหมือนกับการเหน็ดเหนื่อยนะครับ การเมื่อยล้า การต้องแบกปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นมา เพราะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินลุยน้ำเพื่อความสุข เพื่อความเจริญนะครับ เพื่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมาในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่ง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีสิงห์ท่านมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาในชีวิตช่วงของต้นปีนะครับ แต่พอเข้าถึงช่วงของกลางปีต้นไปจนถึงสิงหาคมวันเดือนปีเกิดของชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับไพ่8เหรียญ เนี่ยร่ำรวยเลย เงินเนี่ยสายสะพายเป็นสีทอง มีโอกาสได้ซื้อสิ่งที่มีคุณค่า มีโอกาสได้รับสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเอง เช่น8เหรียญสร้อยทองทองคำนะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้ว แต่ไพ่8เหรียญคือเงินรางวัล ฉะนั้นผมแนะนำว่าชาวราศีสิงห์ท่านในช่วงเดือน กลางปีนะครับมิถุนายนจนถึงสิงหาคมเป็นกลางปีต้นไปอ่ะหรือว่าประมาณช่วงผ่านพ้นของต้นปีเนี่ยผ่านมกราคมกุมภามีนาไปแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณเริ่มผ่านความเหน็ดเหนื่อย ผ่านความเมื่อยล้า ผ่านความรู้สึกที่เหมือนกับ มันได้รับผลพลอยได้ที่มันดีขึ้น ฉะนั้น Eight of Pentacles หรือไพ่8เนี่ยคือขอทำนายเลยว่าโดดเด่นเรื่องของ การเงินนะครับชะตาชีวิตโดดเด่นเรื่องของการเงินนะครับจากสิ่งที่เคยเหน็ดเหนื่อยมาในสิ่งที่เคยอดทนพยายามเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปัญหาอุปสรรคต่างๆในปี 2018 เนี่ยชาวราศีสิงห์ท่านผ่านความเหน็ดเหนื่อยผ่านไปได้นะครับและเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่าการเงินค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมั่นคงมากขึ้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีสิงห์ท่านมีไพ่ของการที่ได้รับ เด็กถือเหรียญไปต่อมาครับเรื่องของการเงินก่อน เด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles เจ็ดภาพของการที่รับสิ่งดีๆได้รับผลตอบแทนที่มันถึงขั้นจับต้องได้เลย การได้รับความช่วยเหลือด้วยนะ ผมเลยนะว่าสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของปี 2018 เนี่ยเป็นปีแห่งการที่คุณได้รับความมั่นคงความมั่งคั่งและการช่วยเหลืออุปถัมภ์ความร่ำรวยฐานะ การลงทุน สิ่งที่คุณอดทนเหน็ดเหนื่อยหรือสิ่งที่คุณพยายามนะครับใช้ความเจ็บใช้ความจิตใจเข้มแข็งใช้ความแบบมานะอดทนเนี่ย มันผลตอบแทนมันกลับมาแบบทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้รับกลับคืนมาจากสิ่งที่มันแบบเนี่ยเสียรองเท้าไปเสียนู่นเสียนี่ไปเสียเงินเสียทองไป ลงทุนลงแรงไปทั้งการงานการเงิน ได้รับเงินก้อนได้รับสิ่งดีๆมากทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น ผมเลยนะชาวสิงห์ท่านโดดเด่นเรื่องการเงินเป็นพิเศษเรื่องของช่วงของปีของ 2018 เนี่ยนะครับสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันจะหนักหน่อย เรื่องของการที่ต้องพยายามคิดพยายามวิเคราะห์พยายามอดทนรอคอย แต่พอช่วงของหลังกุมภามีนาเมษาไปแล้วเนี่ยจนถึงกลางปีถึงสิงหาคมวันเดือนปีเกิดของชาวสิงห์ท่านเนี่ย ไพ่เปลี่ยนแปลงเดทครับ มันเปรียบกับการพลิกฟื้นดวงชะตาตัวเอง ฉันไพ่เดทที่หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนกับการที่ปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยทำรักความสิ่งดีๆทำด้วยความรักความรู้สึกที่มันจริงใจ ทำด้วยความมานะอดทนมาฉะนั้นหลายคนเจอปัญหาตั้งแต่ปีก่อนเจอก่อนหน้านี้ทั้งชีวิตก็มีแต่ไพ่เดทหมายความว่าชาวราศีท่านในช่วงปี2568เนี่ย ไพ่3ใบนี้ครับทั้งหมดทั้งมวล มันคือการเปลี่ยนแปลงกับชาติเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันดำมืดบอดสิ่งที่มันเสียแล้วเสียไปอ่ะ นึกออกปะเหมือนกับเราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอะครับแล้วมันไม่สามารถจะกลับไปเอาอะไรทำอะไรมันได้แล้วอะ เสียแล้วเสียไปแค่รอให้มันถึงเวลาแค่รอวันเวลาที่มันจะกลับมาเปลี่ยนแปลงและ ดีขึ้นเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ก็เลยทำนายว่าชาวสิงห์ท่านมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตที่ดีเรื่องของการเงินโดดเด่นเรื่องของการเงินที่มันจับต้องได้การซื้อบ้านซื้อรถนะครับการลงหลักเสาเข็มนะครับการที่เหมือนกับหารายได้เสริมการที่มีคนรัก คนเมตตา นะครับมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับเรื่องของการเงินชีวิตชะตาชีวิตค่อนข้างจะเห็นเหมือนกับณเมตตาณหน้าทองดวงราชาโชคมีโชคลาภจากการลงทุนจากการลงแรง ชั้นไพ่ใบต่อมาเรื่องของการงานล่ะการงานมีไพ่ของใบเก้าไม้เท้าก่อน เก้าไม้เท้าที่นี่หมายความว่าอะไร ดวงชะตาเหมือนกับการที่ผ่านพ้นเรื่องของการที่เคยถูกขังเคยถูกปิดทาง นะครับสิ่งเหล่านี้หมายความว่าตอนนี้ชาวสิงห์ท่านเหมือนกับการที่เหมือนกับมองเห็นมองข้ามไปหลายคนเหมือนกับไม่รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ผ่านมาจะไม่รับโอกาสเรื่องของการงานเด่นนัก แต่เก้าไม้เท้าหมายความว่าการที่คุณเริ่ม รื้อฟื้น นะครับแปดไม้เท้าไปต่อมาเลย เห็นไหมผู้หญิงคนหนึ่งเปิดม่าน รื้อฟื้นเนี่ยแปดไม้เท้าเนี่ยไม้เท้ามันขึ้นมา8อันแล้วเหมือนกับสิ่งที่คุณอดทนสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณแบบ อดทนเฝ้ารอ ผู้ใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับการเห็นแสงสว่างการเห็นเราแง่ดีเราการให้โอกาสเราการเข้ามาเหมือนกับสร้างอาชีพสร้างงาน ฉันใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องการงานการเงินช่วงนี้นะครับชาวสิงห์ท่านในปี2018เนี่ยมันเหมือนกับปีแห่งการผ่านพ้นอุปสรรคการปีแห่งการผ่านพ้นไปด้วยดีปีแห่งการขยับขยายมองเห็นโอกาสต่างๆที่ดีขึ้นและ คนที่ทำอะไรให้คุณไว้คนที่ทำสิ่งไม่ดีกับคุณไว้คนที่คอยจ้องเอาคุณไว้เนี่ย นะครับ ผมทำนายแบบนี้กันว่าชาวราศีสิงห์ท่านมีพลังงานของการที่มีคนจ้องจะอิจฉาจ้องจะทำร้ายจ้องจะเหมือนกับปิดโอกาสเราแต่ตอนนี้ สิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ผลบุญผลงานผลเงินคุณเนี่ย มันปิดโอกาสไม่ได้คุณสร้างสรรค์ด้วยตัวของเองแล้วคุณยืนหนึ่งแล้วคุณใส่ชุดสีขาวคุณเหมือนกับเห็นไหมเปลวควันมันไปแบบ ถึงสื่อถึงใจสื่อถึงกลางสื่อถึงอาชีพการงาน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแบบครับการสอบเข้าการสอบผ่าน นะครับการสอบสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นการงานใหม่ๆการสอบเข้ามหาลัยสอบเข้าสถานที่ทำงานต่างๆ สถานที่ แปะไม้เท้าขยับขยายการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการมีกับการงานโดดเด่นมากเลยในปีนี้ ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นแต่เฝ้ารอไว้นะว่ามีคนจ้องจะเล่นคุณจ้องจะทำร้ายคุณอยู่หรือจ้องทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเหมือนกับ อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อยคิดทำการใหญ่เนี่ยแปะไม้เท้าอย่าใส่ใจเรื่องเล็กน้อยอย่าใส่ใจคนที่มันคอยจ้องจะทำร้ายเราหรืออิจฉาเรา นะครับชั้นการงานของชาวสิงห์ท่านค่อนข้างจะเหมือนกับมีปัญหานะกันแต่ว่าเล็กน้อยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในส่วนของความรักนะครับมีไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของที่2ดาบหรือว่า Two of Swords เข้ามาเห็นภาพของการเยียวยาหัวใจนะครับเห็นภาพของดาบที่ถูกทำร้ายดาบที่ทิ่มแทงหัวใจเรามานานใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาขอดูไพ่2ใบนี้นะกันว่า Nine of Wands กับ2ดาบนะครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบที่เห็นภาพของคนรักที่เดินจากไปกอดคนอื่นไปรักคนอื่นหรือว่าคนรักที่หลงลืมกันคนรักที่หลงผิดนอกใจหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ทิ้งคุณให้รอขังคุณไว้ด้วยความคิดความเจ็บปวดปัญหาต่างๆไพ่2ดาบไปต่อมาเห็นภาพของหัวใจที่ถูกผ้าพันแผลด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนกับสีฟ้าการเย็นใจการร่มเย็นการอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น ชั้น Two of Swords เข้ามาหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีในท่านอย่างที่ทำนายครับ ไพ่เดทไพ่เก้าไม้เท้าเห็นไหมผู้หญิงคนหนึ่งถือพวงมาลัยสีชมพูไปหาคนที่รักแต่คนรักตายจากไปแล้วอะใช่สิ่งเหล่านี้หมายความว่าความรักที่คุณเจ็บปวดเสียใจหรือสูญเสียมันไปเนี่ย สองดาบการได้รับการโปรเทคการได้รับการปกป้องการได้รับเยียวยาหัวใจคุณอาจรู้สึกเหมือนกับสูญเสียคนสำคัญในชีวิตสูญเสียคนรักสูญเสียคนที่คุณรักและเชื่อใจหรือทำสิ่งดีกับเขามาโดยตลอดแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาครับ สองดาบ คนที่จะโปรเทคคนที่รักเราจริงๆคนที่ มันจะเหลือแค่คนที่จริงใจกับเราอะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าปัญหาหรืออุปสรรคเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ย คุณเหมือนกับคนคนที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่คุณจะเหมือนกับได้รับการปกป้องดูแลหัวใจจากคนรักที่เข้ามามีเมตตาครับเด็กถือเหรียญ ผู้ใหญ่ใจดีคนรักเข้ามา support มองถึงการจับต้องมั่นหมายสร้างบ้านสร้างครอบครัวซื้อรถทำกิจการร่วมกันฉะนั้นงานการเงินของชาวสิงห์ท่านเนี่ยและเรื่องของความรักมันค่อนข้างจะสอดคล้องกันนิดนึงนะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Two of Wands เข้ามา เห็นภาพของความรักที่ได้รับการดูแลปกป้องจากคนรักเห็นไหมครับชัดเจนเลยว่ามีการแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องมีการโดดเด่นเรื่องของหน้าตาเรื่องซันที่ขยับขยายทำพัฒนาตัวเองเรื่องของร่างกายจิตใจพัฒนาเรื่องของตัวการเดินทาง ชั้นไพ่สองไม้เท้าหรือ Two of Wands หมายความว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านมีโอกาสได้เดินทางด้วยได้ท่องเที่ยวด้วยหรือได้มองเห็นการงานที่มีอนาคตมากขึ้นเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้พบเจอความรักจากทางไกลทางโซเชียลและการงานด้วยเช่นกัน ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเข้ามาเห็นคุณว่าเนี่ยคุณมีความหน้าตาแบบดีหน้าตาแบบมีความมั่นอกมั่นใจมีคนรักแบบเข้ามาแต่งเงืองทรงเครื่องแต่งมาเห็นคุณค่าเข้ามาแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างอนาคตทำงานร่วมกันก็มีทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยได้รับการ เห็นไหม ปกป้องดูแลใส่ใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความรักของชาวสิงห์ท่านเนี่ยมีการที่เดินหน้ามองเห็นสิ่งดีๆมีคนรักดีๆเข้ามานะครับมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรักด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาพอคุณรู้สึกว่าตัวเองดีแล้วมีความสุขมีความมั่นใจแล้วเนี่ย ไพ่ Nine of Wands ขอโทษครับไพ่ ขอโทษครับไพ่ The Strength เนาะ การเป็น The Strength นะครับของการที่คุณเริ่มนิ่งเริ่มอยู่เริ่มทน จะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เข้ามาดึงรั้งคุณพยายามที่จะดึงคุณกลับไปพยายามที่จะดึงคุณเนี่ยให้เจ็บให้เสียใจให้อดทน ฉะนั้น The Strength หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงปี2018เนี่ย มีโอกาสนะที่คนรักของคุณจะมาสร้างปัญหา คนรักที่เคยทำร้ายคุณไปที่เคยทิ้งคุณไปที่ทำให้คุณเจ็บเสียใจเนี่ย เขากลับมาสร้างปัญหากลับมาต้องการกลับมาดึงรั้งคุณเวลาเขาเหน็ดเหนื่อยเห็นไหมเวลาเขาเหมือนกับลำบาก เวลาเขามีปัญหาชีวิตเวลาเขาเสียใจเวลาเขาต้องการคุณเนี่ย เขาก็จะกลับมาดึงคุณเอาไว้กลับมาดึงให้คุณตกต่ำกลับมาดึงคุณให้กลับไปกลับมาผูกพันกลับมาพัฒนาการคุณ ฉะนั้นเซนหมายความว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักใครที่ออกมาไกลเกินแบบช่วงประมาณกุมภามีนาไปแล้วหรือว่าปีผ่านพ้นไป2017ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีแห่งการที่คุณเป็นรูปปั้นที่แบบไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปรู้สึกมันหมดความรู้สึกมันหมดความอดทนมันหมดความเจ็บความเสียใจคุณเข้มแข็งแล้วนะคุณอย่ากลับไปให้ใครสักคนหนึ่งทำร้ายคุณหรือคนที่เคยทิ้งคุณหรือทำให้คุณเจ็บเนี่ยอย่าให้เขากลับมาทำให้คุณเจ็บหรือเสียใจหรือตกต่ำอีกไพ่ใบนี้ทำนายให้แบบนั้นแล้วก็ confirm ส่วนชาวสิงห์ท่านครับมี The Strength เข้ามาเป็นไพ่ของความรักถ้าเกิดใครรักคนรักที่ดีอยู่แล้วหรือว่ามีการปรับแก้ปรับความเข้าใจกัน The Strength หมายความว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ย จะกลับมาถึงขั้นอย่างที่บอกไปครับสร้างกันสร้างเงินสร้างอนาคต ดูแลชีวิตเขาจะหยุดทำร้ายคุณแล้วนะ ฉันใครก็ตามที่มีปัญหาคนรักอยู่หรือเพิ่งมีปัญหากันในปีนี้ หรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ย The Strength คือการกลับมาแก้ไขกลับมาหยุดทำร้ายกันกลับมาเปลี่ยนแปลงและ เลิกทำร้ายกันได้แล้วนะต้องดูแลต้อง protect กันแล้วนะเหมือนที่ผมทำนายให้เรื่องของความรักของชาวสิงห์ท่านว่าคุณต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีการรับปกป้องการช่วยเหลือการฮิวใจใครที่มีปัญหาเรื่องความรักไม่จะเป็นการนอกใจทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์หรือความห่างไกลหรือปัญหาที่สะสมมานาน ไพ่ใบนี้คือ Temperance คุณเลือกที่จะกลับไปให้บุญเขาได้คุณเลือกที่จะกลับไปให้ความรู้สึกคุณเลือกที่จะกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันได้ถ้ามัน The Temperance หมายความว่าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่นานแต่ถ้าเกิดมันนานเกินครึ่งปีเกินผ่านพ้นมาปี2ปีหรือว่าเกินเยียวยาแล้วเนี่ยอย่าไปหลั่งน้ำตาอย่าไปเสียความรู้สึกอย่าไปเสียใจเพราะคุณเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งคุณเสียใจไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉันบทสรุปความรักการงานการเงินของชาวราศีสิงห์ในท่านคือไพ่ใบนี้คือไพ่บทสรุปเลยนะ การประคับประคองชีวิตที่ดีครับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่รับสิ่งดีๆอะไรที่มันเสียแล้วเสียไปอะไรที่มันเจ็บปวดหรือการลงทุนลงแรงของคุณเนี่ย พยายามทบทวนดีพยายามตั้งใจทำไพ่เป็นคือการที่ ทำด้วยใจคำเดียวเลยในปีนี้ของปี2568ของชาวราศีสิงห์ท่านผมยกให้คำคำเดียว Temperance และ2ดาบหัวใจครับใจครับ ทำด้วยใจยังไงก็ออกมาดีไม่ว่าช้าเร็วก็จะเกิดผลไม่ว่าช้าเร็วก็ตามสิ่งที่คุณลงแรงลงใจ ความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้า การเงินการงานชีวิตความรัก จะได้รับการตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าเดิมเช่นไพ่ไปต่อมาคือ Queen of Swords คือไพ่ของการแนะนำชาวราศีสิงห์ในปี2018ว่า พยายามเข้มแข็งเอาไว้พยายามอดทนเอาไว้พยายามใจแข็งเอาไว้เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าอย่าระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนระวังเรื่องของการที่ทำร้ายตัวเองเพราะบางทีคุณอาจจะใจอ่อนพยายามคิดทบทวนให้ดีแต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานว่าการมีสติการใช้ชีวิตอย่างมีสติการใช้ชีวิตด้วยความตั้งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นในการกระทำและไม่ทำร้ายใครฉันใครที่กำลังทำเลวหรือทำชั่วหรือทำสิ่งที่ไม่ดีมา ผ่านมาแล้วผ่านไปครับเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายนะ วางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระตั้งใจทำงานทำการตั้งใจให้กับชีวิตดีๆเปิดรับสิ่งดีให้กับตัวเราเองได้แล้วนะ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของชาวราศีสิงห์ในการเตือนกันดีกว่าว่าในปี2018เนี่ยเตือนเรื่องอะไรบ้าง ไพ่ค่อนข้างจะเด่นชัดเรื่องของต้นปีนะเพราะ The Moon หมายความว่าพลังงานบางลบบางอย่างเนี่ยมันเกิดปี 2017 มาด้วย ต้นปีก็เลยทำนายว่าชาวสิงห์ท่านอาจจะมีการที่ยังดิ่งอยู่ช่วงต้นปี มกรากุมภานะครับมีนาแต่พอผ่านช่วงมีนาเมษาไปเข้าหน้าร้อนเข้าช่วงของพระอาทิตย์เปิด ดวงชะตาคุณจะเหมือนกับการที่เป็นไพ่6ถ้วย การได้รับสิ่งนี้ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปจนถึงวันเดือนปีเกิดของชาวราศีสิงห์ท่านหลายๆคนหลังเมษาหลังมีนาเนี่ย ก็เริ่มได้รับสิ่งดีๆแล้วการอดทนการช่วยเหลือความรักดีๆเข้ามาและพลังงานของคนรักที่เลิกลาหรือมีปัญหาหรือว่าจะเป็นการนอกใจหรือทำผิดกับคุณเอาไว้เนี่ย6ถ้วยครับจะมีการกลับมาเข้าใจว่านี่คือรักแท้จะกลับมาเข้าใจว่านี่มันคือกัลยาณมิตรจะมีการกลับมารักษาความสัมพันธ์กันกลับมาคืนดีกลับมารักกันได้แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่าหรือเปล่า6ถ้วย เห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งลังเลที่จะรับดอกไม้อะเขากลับมาให้ดอกไม้คุณกลับมาให้สิ่งดีๆกับคุณมากมายแต่อยู่ที่ว่าคุณยังจะรับเขาไหมยังจะรักษาเขาหรือเปล่ายังจะรักเขาหรือเปล่าเพราะคุณกลายเป็นเหมือนกับ Four of Pentacles ครับ ทำนายว่าโดดเด่นเรื่องของอะไรบ้างการเงินของชาวสิงห์ท่านในปี 2568 เนี่ยโดดเด่นเรื่องของการเงินอย่างมาก ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำเลยว่า Four of Pentacles คือการที่จะใช้จ่ายอะไรอ่ะคิดก่อนอย่าเพิ่งแบบจ่ายตามทุริสุร่ายเยอะการเงินดีแต่รัดเข็มขัดหรือว่าการมีการเงินเก็บด้วยนะอย่าลืมเก็บด้วยนะ มีเงินครึ่งนึง8เหรียญมีเงินสมมติมีเงิน800บาท 8,000 บาท 80,000 บาท 800,000 บาทเก็บสัก 400,000 เก็บสัก4บาท เก็บสัก40บาทเก็บสักครึ่งนึงนะครับใช้สักครึ่งนึงชีวิตคุณจะเหมือนกับมีชีวิตที่มันรากฐานที่มั่นคงอ่ะฉะนั้น Four of Pentacles เดี๋ยวไพ่สี่เหรียญใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีหลายท่านระวังเรื่องการหยิบยืมการให้ความช่วยเหลือแล้วก็พยายามเก็บเงินให้ที่ที่ปลอดภัยอย่าไปทำอะไรที่มันลงทุนลงแรงที่มีความเสี่ยงนะครับหรือว่าลงเงินลงทองที่ รู้สึกว่าต้องแบบใช้สติหรือการเรียนรู้ก่อนที่จะไปเรียนทำลงทุนอะไรอย่างเงี้ยการลงทุนมีความเสี่ยงบทพิจารณาก่อนฉันเอาเงินไปฝากดีกว่าเอาเงินไปทำอะไรที่มันได้เงินเงินทองที่เกิดจากสิ่งที่เราแบบตั้งใจตั้งมั่นศึกษาก่อนมีสติก่อนรู้มันก่อนแล้วค่อยทำไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Four of Wands ฉันการงานของชาวราศีท่านมีโอกาสเฉลิมฉลองนะ โดยตอบเลยว่าหลายๆคนอาจจะมีการถึงขั้นแบบซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เพื่อนสนิทมิตรสหายการสละโสดการพบเจองานนันคงสมรสการแต่งงาน นะครับการท่องเที่ยวคนรักการพบเจอคนรักทำกิจกรรมดีร่วมกันมากขึ้นและไพ่ Four of Wands บ่งบอกถึงความรู้สึกที่การลงทุนลงแรงสร้างร้านสร้างอนาคตซื้อบ้านด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันและ4ไม้เท้าการงานของราศีท่านค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการที่ เฉลิมฉลองประสบความสำเร็จในปี 2018 นั่นเองครับฉะนั้นปีนี้ผมขอทำนายเลยว่าเป็นปีแห่งการที่ชาวสิงห์ท่านเนี่ย ปีแห่งการที่ร่ำรวยนะกันนะครับเป็นปีแห่งราชาโชคปีแห่งการเงินร่ำรวยดวงเศรษฐีนะกันนะครับปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นปีแห่งการผ่านพ้นก็ได้นะหลุดพ้นก็ได้นะ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีสิงห์ท่านในช่วงของปี 2568 ว่า The Evil Queen ครับ จงเป็นตัวเราในสิ่งที่เราเป็นนะครับอย่าเป็นคนดีเกินไปอย่าเป็นคนเลวเกินไป เป็น Evil Queen เป็นในแบบของเราเป็นใครจะมองเราเลวใครจะมองเราไม่ดีแต่เราทำด้วยใจครับใช้ใจที่บอกไปครับดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยทำด้วยหัวใจทำด้วยความจริงใจทำด้วยความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีที่เราเป็นก็พอแล้ว นะครับต่อให้เราดีแค่ไหนอะยังไงก็ตามในโลกใบนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มามองเราไม่ดีอยู่แล้วต่อให้เราไม่ดีแค่ไหนต้องมีใครสักคนหนึ่งมองเราดีเช่นกัน ฉันจงเป็นเหมือนกับเป็น Evil Queen เป็นตัวเรานั่นเองครับก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับผม